สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกันอีกเช่นเดิมนะคะ รีวิวร้านอาหารของกินขนมอร่อยอร่อยราคาถูกๆนะคะ ช่องออลี่เลยค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านโอปันยากินะคะ โอปันยากิคืออะไร คือขนมญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ แพนเค้กมีไส้ของญี่ปุ่น หรือว่าขนมครกญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ใส่ไส้นะคะ มีไส้ให้มากกว่าสิบไส้ จะเป็นเหมือนแพนเค้กนะคะ แต่ว่าจะเป็นสอง สองด้านประกบกันคล้ายๆขนมครกนะคะ แล้วก็จะมีไส้อยู่ด้านในเนาะ ก็คือคนญี่ปุ่นจะเรียกโอปันยากินะคะ สามารถกินกับกาแฟหรือว่าทานเป็นของว่างได้นะคะ ขนมจะนุ่มหอมแล้วก็อร่อยมากนะคะ เนื้อแป้งจะนุ่มมากๆ สามารถใส่ไส้ได้ตามต้องการนะคะ มีให้เลือกมากกว่าสิบไส้เลยนะคะ มีเยอะมากๆ ทำสดๆร้อนๆเลยนะคะ นี่นะคะ โอปันยากิเนาะ ก็จะมีไส้ต่างๆให้เลือกมันม่วงถั่วแดง เผือก สตรอเบอรี่นะคะ ช็อกโกแลตนะคะ มีมากกว่าสิบไส้เลยนะคะ ให้เราเลือกเลยนะคะ ทำสดๆร้อนๆเลยนะคะ ขายในราคาชิ้นละสิบบาทเท่านั้นนะคะ โอปันยากิชิ้นละสิบบาทเท่านั้นนะคะ ขายไม่แพงนะคะ ชิ้นใหญ่อยู่นะคะเนาะ แล้วก็ต้องใช้เวลาในการทำนิดนึง เพราะว่ามันต้องใช้ต้องทำสองด้านประกบกันนะคะ ข้างในก็จะเป็นไส้นะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะเนาะ เนื้อแป้งจะนุ่มมากๆ มีสิบกว่าไส้ให้เราเลือกเลยนะคะ ถ้าร้านนี้นะคะที่ถ่ายทำอยู่นี้เป็นสาขาที่ตลาดนัดดีๆโรจนะอยุธยานะคะ ขายโอปันยากินะคะ ขายทุกวันนะคะ ตลาดมีทุกเย็นเนาะ ถ้าใครสนใจก็แวะไปอุดหนุนกันได้นะคะ ขนมอร่อยราคาถูกนะคะ ขนมญี่ปุ่นก็กินที่เมืองไทยได้นะคะ ในราคาแค่สิบบาทเท่านั้นนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวรายละเอียดว่ามีไส้อะไรบ้าง เดี๋ยวจะลงไว้ให้ในใต้คลิปนะคะ ถ้าใครสนใจหรือสมัครแฟรนไชส์ก็สามารถทำไปขายได้นะคะเนาะ เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ขายดีด้วย ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณนะคะ